คุณผู้ชมครับ หลังการฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะเปิดบ้านธันเดอร์โดมสเตเดียมรับการมาเยือนของทีมฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี นั้นนะครับ วันนี้นะฮะเป็นวันครบรอบวันเกิดของวงวงศกรชัยกุลเทวินนะฮะรวมไปถึงพรุ่งนี้ด้วยก็เป็นวันเกิดของน้องฮงนะฮะทางสตาฟโค้ชทีมงานของเราก็เลยร่วมกันอวยพรวันเกิดรวบรัดเป็นวันนี้วันเดียวเลยนะครับ Happy Birthday ทั้งคู่นะครับ ก็ขอให้วงและก็น้องฮงนะครับมีความสุขมากๆนะครับในวันครบรอบวันเกิดวันนี้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา Happy Birthday นะครับแฟนคลับกิเลนผยองก็สามารถร่วมอวยพรวันเกิดของทั้งคู่ได้ใต้คอนเทนต์นี้ได้เลยนะครับ
ก็ ก็ดีครับพี่
ครับ
ใช่ครับ
เช้าตื่นมาสดใส
สดใสครับสดใส
ไปทำบุญมา
ทำบุญก็มีบ้างครับมีไปวัดไปอะไร ซื้อของขวัญให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพี่
อยากได้อะไรครับปีนี้ของขวัญ
ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในชีวิตครับก็ขอให้หน้าที่การงานดีก็ขอให้ความสุขกับครอบครัวเยอะๆครับ
ครับ ขอบคุณแฟนคลับอวยพรเยอะมาก
ก็ต้องขอบคุณด้วยครับขอบคุณที่อวยพรวันเกิดครับก็รู้สึกดีมากๆก็รู้สึกอบอุ่นมากครับก็ขอให้ ตามมาเชียร์ทีมเราเยอะๆครับก็จะให้ทำผลงานให้ดีที่สุดครับผม
โอเค Happy Birthday ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ